สวัสดีค่ะ
เป็นไงอยากบอก
มามาด่วนด่วนไม่ไม่ฮอนฮอน
บักบอกแห้ง โอ้
บ่บอกจังไดงวดที่แล้ว เอฟ ซี ส่งสารมาให้งวดที่แล้ว เพิ่นว่าเลขสิออกตัวเก่าแม่เบิกทรัพย์ประสันสามห้าหกประสันเอาเจ้าไปเอาเลขมาแต่สายคือสิแม่นแท้เพิ่นได้ว่ามันเป็นเลขหลุดวงในว่าซั่นเขาให้มาหลายงวดแล้ว เพิ่นได้ว่าอยากให้แม่เบิกทรัพย์เอาองค์ย่าพญานาคมาลงย่าศรีปทุมมามาลงเด้อว่าซั่นเพิ่นสิให้เลขมาสามตัวสองตัวสามตัวบนสองตัวล่าง แต่ว่าสามตัวนี่ให้ระวังดีๆจับเล่นแน่เด้อว่าซั่นงวดที่แล้วก็บ่เสียแล้วดอก เลขคือสิออกตัวเก่าบ่เข้าตาดอกเลขตัวเก่า
อืม ครับ
ปรากฏว่ามันออกอีดีเฮ็ดเซเวอยู่พี่น้อง
เอ้า
อุ้ยคันแม่นเบิกทรัพย์ซื้อคือสิรวยว่างวดว่าหั่น
เขาส่งเขาส่งงวดที่แล้วเขาส่งมาอยู่ใช่ไหม
ส่งมาแต่เบิกทรัพย์ไอ้ไปซื้อแต่ห้าสามสามห้าหกเบิกทรัพย์ก็เลยบ่ซื้อก็เลยไปซื้อหาสามสามห้า
อืม ว่าตรงที่เรามัก
มันไปออกทางหน้ามันบ่ได้ออกท้ายทางท้ายนะมันเลยบ่ได้
ครับ
เลขล่างแห้งจัง อันสี่หนึ่งบ่ออกดอกเพิ่นว่า มันสิออกสามหนึ่งเด้อว่าซั่นลดแต้มหนึ่งว่าซั่นมันดังหลายบ่ออกดอกสี่หนึ่งว่าซั่นเบิกทรัพย์ก็เลยว่า เอ้า มันคือสิลดแต้มหนึ่งได้ว่าซื้อไปหนึ่งสี่ว่าซั่น
อืม อืม
เทิงเจ้าของเห็นอยู่อันต้นปูกับยานี่ล่ะมาถูเอากับเจนุช
ครับ
ก็เลยคุยกันว่าเจนุชมันสิออกบ่หนึ่งสามว่าซั่นเจนุชว่าบ่คือเราก็มักหนึ่งสี่คือกันก็เลยจัดแต่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
มา หมาไม่หยอก
มาก็ได้โอ้ย
หมาไม่หยอก
หาวหลายแล้วแต่เด็กรับมา
เออ
งวดนี้ปล่อยเป็นงวดแรกถือผิดกะอย่าว่ากันเบิ่งไว้ซะก่อน
เขาส่งมานะครับผม
มักยังตามบ่แม่นเลขเบิกทรัพย์เด้อจ้าเด้อเลขเบิกทรัพย์นั่นสิเป็นหนึ่งศูนย์เก้าสี่สี่แล้วก็สี่หกนะคะส่วนเลขลับวงในนี่มันสิเป็นอีกตัวหนึ่งเพิ่นให้มาแต่เมื่อวานเบิกทรัพย์เลยสิปล่อยแต่เมื่อวานละเพิ่นว่าหยุดหยุดหยุดให้แม่ไปซื้อก่อนเราก็เพิ่งได้มาคือกัน
โอ้ย หมากวนจัง
เอฟซี ทางกรุงเทพเนาะยายเพิ่นทำงานในกรุงเทพเพิ่นเลยได้เลขเพิ่นว่าหลุดวงในเพิ่นก็ได้มาแต่ไสดอก
หลุดหางเดียว
อย่าถามที่มาฮู้แต่ว่ามีที่มาเพิ่นได้มาซื้อแต่เราก็ได้มาสองสามงวดแล้ว
รับมีที่มา อ
งวดืที่แล้วเพิ่นก็ได้
ม ครับ
ตอนนี้เศร้าเฮ็ดงานแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเพราะว่าสามห้าหกถือจนตั้งหลักได้เพิ่นเลยสิไปค้าไปขายเพิ่นว่าหาเฮ็ดเด่นเอาเจาะไอ้แจ้ไปน้ำบ้านเพิ่นว่า
มาถึงเรามันจะเป็นยังไงล่ะเบิกทรัพย์
โอ
เออ มันเข้ากับเขาเนี่ยเหรอ
้ยข่อยก็ว่าคืออยู่เด้เป็นตะเขาอยู่เด้
เออ
เบิกทรัพย์มาเสียงเมื่อคืนนี่เบิกทรัพย์มาเสียงเมื่อคืนนี่เบิกทรัพย์ฝันดี
อืม
คันสิแม่นน่ะก็ให้ฝันดีเด้อว่าซั่น
ครับ
ฝันว่าเขาเอาบักฟักทองมาให้เป็นรถเป็นรถพุ่นนะ
อืม
บักอืองามงามผู้ใดก็ ได้บ่หลายเท่าเบิกทรัพย์ในฝันหั่นน่ะ
ครับ
ส่งคืออยู่เสียงเลขลับวงในเขียนใส่กระดาษไว้เนาะแต่เพิ่นส่งมาหั่นเพิ่นก็ส่งแต่ตัวเลขแต่จริงเพิ่นส่งมาให้ซื้อนั่นล่ะ
อืม ครับ
เบิกทรัพย์ก็งวดแรกเนาะบัดเฮานำมันสิเป็นจั่งใดต้องมาฟังเบิ่งเบิกทรัพย์ก็เลยเอามาแจกหมู่นี่ล่ะเอามาเป็นแนวทาง
อืม เขาส่งมาเขาก็เลยมาแบ่งปันเนาะ
เจ้าของก็สิไปหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบเพื่อได้รางวัลที่หนึ่งจักใบสองใบ
ครับ
เพราะว่าบ่ถือเลขมาหลายงวดแล้วลาบซั่นเด้ถือก็มีแต่ถือหน่อยๆถือบ่หลายเนาะจ้ะงวดนี้ก็เลยสิลองนำคุณแม่ต้องขอบคุณคุณแม่เนาะค่ะเพิ่นใหญ่อยู่สามงวดสามงวดเพิ่นว่าถือแล้วให้สร้างพญานาคเด้อแล้วก็ไปทำบุญอันวัดอันนั้นแน่ว่าซั่น
อืม อันนี้งวดแรก
ไปทำบุญเด้ออันเดี๋ยวตนวัดใดที่ว่าขาดแคลนน้ำดื่มเพิ่นอยากให้ถวายพวกน้ำดื่มกาแฟอาหารแห้งสินะให้พระเพิ่นฉันจะเป็นเขาเอิ้นอิหยังเหรอเป็นนมกล่องนมหยังก็ได้อันที่ว่าเขาเอิ้นน้ำปานะบ่
ครับ
จ้าไว้เพิ่นฉันหรือว่าน้ำเปล่าช่วงเข้าพรรษาหรือว่ากระเทียนพรรษาเนาะจ้าก็พอดีเล็งเห็นหลายวัดอยู่ดอก
จะออกแล้วได้เบิกทรัพย์
โดยเฉพาะวัดอิหยังก็ปู่บังบดถ้าถูกเนาะไปทำบุญนำกันพี่น้องวัดปู่บังบดเทียนพรรษาก็บ่มีน้ำก็มีเทิงปู่อยู่ผู้เดียว
อืม ปู ปูกินฉันข้าวกับอะไรกับแจ่ว
แต่เหลียโตนแม่ไปพ้อมื้อนี้สันข้าวกับแจ่วเบิกทรัพย์เลยซื้อกับข้าวใส่ท้ายรถมาได้ได้ป่นปลาเอาเลยถวายเพิ่นกับขนมหวานเดี๋ยวรอบรุ่นไปก็จังสิได้ไปถวายเพิ่นใหม่เนาะ
ออกออกออกมาไม่ได้ ครับ
ก็สิได้น้ำได้หยังทีมงานก็เว้ากันอยู่ว่าสิเอาน้ำเอาหยังไปถวายปู่เดี๋ยวตวนเพิ่นอยู่ผู้เดียวโดยเฉพาะเรื่องยาเรื่องหยังเนาะเพิ่นจะหายากินยากเพราะเพิ่นป่วยเพิ่นอาพาธเนาะ
ครับ
ก็เล็งเห็นแล้วล่ะขอให้มาเด้อมานี่ได้แน่นอนล่ะได้ทำบุญแน่นอนแล้วก็ได้สร้างองค์ย่าเพิ่นให้มาเบิกทรัพย์มาสร้างย่าเด้นี่
อืม
เออสามโตสองโตตัดเล่นน้ำ
อ๋อ เอ้า เบิกทรัพย์ คือท่านให้มาท่านว่าจะให้สามงวดมาตั้งพญานาค
แม่น
อันนี้เป็นงวดแรกใช่ไหม
งวดแรกแล้วเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้อยู่แต่ว่าเฮาบ่ซื้อ
แค่ดูเฉยๆ
ไผสิเชื่อเนาะ
เอ้า
รอบแรกเบิกทรัพย์ต้องเบิ่งซะก่อนบ่แม่นว่าถือจังเอามาเว้า
ครับ
มันก็ต้องถือจังเอามาเว้า
บอก เอฟซีนะ
มันบ่ถือก็สิบ่บอกไง
บอกเอฟ ซี นะครับว่า
หึ
ใครมีแนวทางที่แม่นๆ
โอ
ส่งมาได้
้ อันให้สัมภาษณ์เสียงนำก็แฮ่งดีเด้อค่ะเด้ออันศูนย์
เออ
เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่
ครับ
แอดไลน์มาก็ได้ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่โทรมาจะเอาเสียงสัมภาษณ์ก็ได้ถ้าบ่ออกกล้องเนาะมาแบ่งปันแนวทางได้มื้อนี้มี เอฟ ซี อยู่ทางกรุงเทพเพิ่นจนได้เศร้าเฮ็ดงานเพิ่นให้แนวทางมารับวงในบนหางเดียวนะคะเปิดหีบกัน
อืม
เจ็ดสี่หกนะคะ ฟันไปที่เจ็ดสี่หกสองตัวเจ็ดสี่เจ็ดหกสี่หกแต่ว่าเพิ่นว่าให้ตัด
บน
แม่นให้ตัดเลนเอากันล่างไว้บนแล้วก็กันล่างไว้หน่อยๆลางเที่ยก็ลดลงล่าง
บนอย่างเดียว อืม รับมีที่มา
เพิ่นบ่ให้จับสองตัวออกมาเพิ่นย่านมันอั้นเพราะเพิ่นเพิ่นเล่นเลขสองตัวหลายกว่าสาม
ครับ
บาดนี้ตัวกันเนาะจ้าหกน่ะกลับหัวลงเป็นเก้าเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
อืมฟังท่านบ่
ย้ำอีกรอบนึงครับ
เจ็ดสี่หกเน้นเน้น
อืม
ตัวร่อง
เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
ล่างบัดนี้อัดหนักหนักห้าสามหนึ่งหนึ่งแล้วก็ตัวกันศูนย์เก้าปีนหัวเป็นศูนย์หกอันนี้ซื้อไว้หน่อยๆนะ
อืม คุณแม่ใจดีนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะที่แบ่งปันนะครับผม
แมนเพิ่นเพิ่นให้ ล่างนี่เพิ่นให้อัดสองหางหาสามกับหนึ่งหนึ่ง
ครับ
เพิ่นว่ามันล็อกออกพุ่นเด้
อืม
ก็เลยว่าอันที่แรกเพิ่นสิให้หาสามตัวเดียวแต่ว่าย่านมันสอดไปหาหนึ่งหนึ่งเพราะว่าเลขมันดังสู่ตัว
ครับ
ถ้าเกิดมันดังแห้งย่านพลิกแพงนะไปออกเลขบ่ดังคือจังบ่หันสี่หนึ่งบ่ดังแห้งหลายเลยลงแต้มเดียวซ้ำได้สามหนึ่งงวดที่แล้วนั่น
อื ม ไปออกออมสินนะของเลขเจนุชเนาะ
คือ ใช่มันมันเลขดังมันสิไปออกธนาคารนะคะอันนี้เลขเพิ่นส่งมา
อ่ะขอดูอีกรอบครับ
เอาเบิ่งบ่ เบ้าแล้วก็เบิ่งเลยพี่น้องจดไว้ให้พร้อมพุ่นเด้
เป็นเพียงแค่แนวทางนะ เอฟ ซี เขาส่งมาให้นะครับ
ค่ะอันนี้ก็มานำเสนอ
คือ ใช่ครับผมเผื่อชอบ
ให้เบิ่ง แต่ว่าสิเข้าสิหลุดดีบ่ฮู้คือกันเด้อพี่น้องได้มางวดแรก
ครับ
เบิกทรัพย์ก็สิซิมเบิ่งอยู่ดอกหาถือพอได้
แต่ว่า
ซื้อหยังมาถวายปู่ย่า
แต่ว่าตัวนี้โอ้โหรู้สึกว่าจะดังมากเลยนะเบิกทรัพย์ดังมากเลย
ดังไหม เพิ่นอุตส่าห์ให้ห่างๆอันเพิ่นว่าอันบ่คันให้ไวเพราะย้านมันอั้นเพิ่นว่า
อืม อืม รู้สึกว่าดังมากดังมากครับผม
มันมันสิอั้นแล้วบ่
เจ็ดสี่เก้า เจ็ดสี่หกเนี่ย
ไม่รู้นะไม่รู้ว่าตรงกับใครนะเพราะยังไม่ได้ดูใครเลย
ครับ
รับวงในนี้ได้มากกับว่าวโลดน่ะนะได้ปุ๊บว่าวปั๊บโลดน่ะนะ
ครับผม เขาส่งมาให้นะครับ เอฟ ซี หรือว่าใครมีแนวทางแม่นๆก็สามารถทักหาได้นะครับ
แม่น แต่ว่าอันคนที่ส่งมาเพิ่นซื้อตัวนี้หลายหลายห้าสาม
เอฟซี ครับ ห้าสามเหรอ
เรามักเลยฮะเราฝันเกี่ยวแล้วว่า
อืม
เราฝันเกี่ยวห้าสาม
ครับ อ๋อ เป็นแนวทางเนาะ เบิกทรัพย์เนาะ
จ้าลองเบิ่งลองเบิ่งหรือบ่กะอันเบิ่งซื่อๆ
ครับผม ครับ
ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด้อ
ครับ เอาขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผม ขอบคุณครับ ครับผมก็เป็นแนวทางนะครับ ทางก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ท่าน อ่า ได้ส่งแนวทางตัวเลขมาให้นะครับผม หรือว่า เอฟ ซี ทางบ้านนะครับผม อ่า มีแนวทางแม่นๆ แนวทางเด็ดๆนะครับ ก็ลองทักหาทางแอดมินเนาะ ถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะ อ่ายังไงก็ลองส่งแนวทางมาเดี๋ยวทางช่องพูดให้ก็ได้แต่แต่ถ้าจะให้ดีถ้าได้ยินเสียงด้วยจะดีอย่างยิ่งเนาะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ